นายณภัทรปรากฏตัวครั้งแรกหลังสถานะโสดโฟกัสงานไม่พูดเรื่องส่วนตัว หลังจากที่นายณภัทรประกาศสถานะโสดอย่างเป็นทางการโดยปิดฉากความสัมพันธ์กับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกล่าสุดนายณภัทรก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าสื่อมวลชนอีกครั้งในงานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องมานะแมน ณอาคารมาลีนนท์ นายณภัทรโฟกัสงานไม่พูดเรื่องส่วนตัว นายณภัทรได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงบทบาทในภาพยนตร์เรื่องมานะแมนพร้อมเชิญชวนแฟนๆให้ติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้ที่การันตีความสนุกสนานครบรสอัดแน่นความบันเทิง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านกระแสข่าวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวนายณภัทรยังไม่พอร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ในเวลานี้แต่ถึงอย่างนั้นเจ้าตัวก็ยังคงมีรอยยิ้มสดใสและทักทายทุกๆคนอย่างเป็นกันเองทำเอาแฟนคลับที่เป็นห่วงต่างก็ใจฟูไปตามๆกัน มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตต่างวิเคราะห์ว่าการที่นายณภัทรยังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวอาจเป็นเพราะต้องการให้เวลาตัวเองในการปรับตัวและอาจจะมีการพูดคุยกับใบเฟิร์นเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนอกจากนี้การที่นายณภัทรโฟกัสกับงานอาจเป็นการใช้ความยุ่งในการทำงานกลบความรู้สึกส่วนตัว สรุป การปรากฏตัวของนายณภัทรในงานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องมานะแมน ถือเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากที่ประกาศสถานะโสดแม้ว่านายณภัทรจะยังไม่พร้อมที่จะพูดถึงเรื่องส่วนตัวแต่การที่เขายังคงมีรอยยิ้มสดใสและทักทายทุกๆคนอย่างเป็นกันเองก็ทำให้แฟนคลับรู้สึกโล่งใจ